อร่อยค่ะ รีบรีบไปทำงาน เหนียว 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 น้ำจิ้มสุดอร่อย เดี๋ยวนะคะ วันนี้ก็มา กินข้าวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อร่อยค่ะ รีบรีบไปทำงาน สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับประภานีนะคะ นี่มีไก่ทอด นี่เลยค่ะ เลย ใช้มือใช้มือ เลย ใช้มือใช้มือ ข้าวเปียก ข้าวหวาน กินข้าวกันค่ะ วันนี้จะไปทำงานนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย น้ำจิ้มสุดอร่อย เดี๋ยวนะคะ วันนี้ก็มา กินข้าวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับประภานีนะคะ นี่มีไก่ทอด นี่เลยค่ะ ไก่ทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็เอามาสับเป็นน่องไก่ทอดนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำจิ้ม สุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะ ไก่ทอดกรอบๆนะคะ แล้วก็เอามาสับเป็นน่องไก่ทอดนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำจิ้ม อร่อยค่ะรีบรีบไปทำงาน อร่อยมากค่ะ กินของหวานโต ข้าวเหนียว เปียกใส่ลูก ข้าวเปียก ข้าวหวาน กินข้าวกันค่ะ วันนี้จะไปทำงานนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย สุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะ สุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะ สุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะ น้ำจิ้มสุดอร่อย ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของประภานีภูมิสุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะเดือยนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อน มีถั่วแดงด้วย ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของประภานีภูมิ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของประภานีภูมิ มีถั่วดำแล้วก็มะพร้าวอ่อน แซ่บหลาย เหนียว มีถั่วดำแล้วก็มะพร้าวอ่อน แซ่บหลาย สุดแซ่บ อร่อย ตามด้วยของหวานนะคะ น้ำจิ้มสุดอร่อย